มาไหมฮะ
พัชรินทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังอยู่
เดี๋ยวผมถามคุณตอบตามที่ผมถามสั้นๆกระชับนะ
ค่ะ
คุณโทรมาขายบ้านพร้อมที่ดินเหรอ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
3 ล้านค่ะ
3 ล้านเนื้อที่ดินเท่าไหร่ครับ
55 ตารางค่ะ
55 ตารางวา
ค่ะ
แล้วบ้านกี่ชั้นครับ
2 ชั้นค่ะ
กี่ปีครับ
โอ้
ไม่รู้จำปีไม่ได้ไม่เป็นไร
15 16 ปี 16 ปีได้แล้วค่ะ 15หรือ 16
ฮะ 16 ปี อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
650นะคะ
650หมู่ที่
หมู่ ตำบลหมู่ที่5ตำบลลาดสวายอำเภอ ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ลำลูกกาปทุมนะเบอร์โทรกลับ
อืม
ค่ะ
คุณคือเบอร์อะไรครับ
เบอร์ 086
ครับ
933
ครับ
8998ค่ะ
8998ทำไมโทรมาให้ขายที่นี่ขายเองไม่ได้เหรอ
คือยังไม่ใช่ขายค่ะไม่ใช่จะถามเรื่องภาษีอะค่ะ
เอานี่โทรมาขายบ้านหรือจะถามเรื่องภาษี
เอ้า
อ๋อจะใครสงสัยเรื่องภาษีกรณีเดี๋ยวนะคะพูดเลยนะคะกรณีที่เราขายบ้านเนี่ยนะคะมันมีเรื่องภาษี ธุรกิจกับภาษีรายได้บุคคลธรรมดาใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ทีนี้ ในบ้านเนี้ยมีชื่ออยู่2 คนในทะเบียนในโฉนดที่ดิน มีชื่ออยู่2 คนแต่เห็นบอกว่า
ครับ
ได้ รู้ว่าการเสียภาษีธุรกิจเนี่ย ต้องอยู่ครอบต้องอยู่ในมีสำเนาทะเบียนบ้านอย่างน้อย1 ปี ใช่ไหมฮะแต่อีกคนเนี่ยเขาไม่มีชื่อในสำเนาทะเบียนบ้าน
ครับครับ
แล้วยังไงฮะภาษีธุรกิจตัวนี้ต้องยังไงคะ
เอานะคุณจะมาเกี่ยงกันทำไมเล่า
ไม่ใช่ต้องเสีย2
ก็
คนเลยใช่ไหมคะหรือว่าไง
มัน ก็ต้องเสียเพราะว่ามันอยู่ที่ราคามันไม่ได้อยู่ที่คน
อ๋อ
อยู่ที่ราคา
ก็ โทษนะคะเดี๋ยวเนี่ย ก็เห็นมีเพื่อนเขาบอกว่าถ้าหากว่ามีชื่ออยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านเกิน1 ปีไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจ แต่ถ้าไม่อยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านก็จะต้องเสียทีนี้บังเอิญอยู่คนเดียวอีกคนไม่ได้อยู่ก็เลยสงสัยว่าจะต้องยังไงต้องเสียเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเสียดิมีคนอยู่ในบ้าน
อ๋อ
<laughs> มีคนอยู่ในบ้านไม่ต้องเสียถ้าเป็นบ้านว่างเปล่าๆมีแต่ทะเบียนบ้านอย่างนี้ต้องเสียภาษีธุรกิจจำเพาะ
ไม่ต้อง อ๋อ
แต่ว่ามันต้อังมีระยะเวลาอยู่นะมันจะมีเข้าใจว่า5
ม นมี2 คนไง อ่าฮะ
ปีหรือไงเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเกิน5 ปีก็ไม่ต้องเสียใช่มันมีไม่เสีย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มันจะเสียในกรณีไหนคือเอางี้ถ้าไม่เสียก็คือว่ามีคนอยู่ในบ้าน
เหรอคะ
กับ2ก็คือผ่านมาแล้วกี่ปีอันนี้ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจจำเพาะแต่ไปเสียภาษี
อ๋อ อ๋อ
เป็นค่าธรรมเนียมเป็นภาษีค่าโอนอะไรเงี้ยค่าเสียโน้นไปก็
บุคคล อ๋อค่ะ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 
อันนั้นก็ 0.5 เดี๋ยวนะ
ค่ะค่ะ
0.5 อันนี้ภาษีนี้ก็ 3.3 ภาษีธุรกิจจำเพาะอ่ะแต่ถ้ามีคนอยู่ก็ไม่ต้องจ่ายถ้าไม่มีคนอยู่กี่ปีก็ไม่ต้องจ่ายเมื่อเลยระยะไปไอ้ภาษีตัวนี้คือซื้อไว้เก็งกำไรเพราะงั้นถ้าใครเก็งกำไรแล้วก็เรียกเก็บภาษีประเภทซื้อมาขายไปนี่เก็งกำไรนี่ต้องเสียแต่ว่าถ้าซื้อไว้ทิ้งไว้นานแล้วก็ไม่ได้เก็งแต่ไม่ได้ไปอยู่อันนี้ก็ตามเวลาที่กำหนดนะงั้นเอาตามนี้นะพี่นะ
ค่ะค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ